กินทุกครั้งต้องมีหนี้เยอะเลย ตายละ กินทันสะ
เสสวนเสสวนเด้อไว้ดีเด้อ
ใส่เจียว
มื้อนี้มากับกล้องวงจรแล้วก็เครื่องดักฟัง <laughs> ข้างบ้านล้วนๆ
ไอ้สักก็ รักทางชาวบ้านด่วนๆว่ะ
อืม
ก็มาถามยังบ่ฮู้เรื่อง
อืม
ดับฟังมันต้องหูเรื่องไหมเฮ้ยแต่มัน
อันนี้
อันนี้เขามาถามยังกับบ่ฮู้เรื่องมันบ่แม่นดับฟังแล้ว
ขี้เมา
ขี้เมาอย่างเดียว ก็มาถามยังบ่ฮู้
ขี้เมาข้างบ้านเนาะ ขี้เมาข้างบ้านเด้อ
บอกแต่พวกนี้ฉันกินเบียร์หรือเปล่า
ตีนเด้อตีนเด้อตีน ที่สวนแบบกินแบบ นี้มันจังแซ่บไปยิ้มกินกระจอกพี่อะ เฮ็ดใส่กระทาดพูน
เป็นบาสนุกเต่ามาข้ามสนุกเขา
เขาเฮ็ดใส่กระถาดดีแหละบ่ต้องเปลืองถ้วยเปลืองบอง
หยิบเอากระเพื่อนให้กันได้เองคนตัวเองให้กัน มีอย่างบ้าอัดเทิงอัดดีเนี่ย
กินแล้วนะอืม
ไอ้ชาวบ้านเขาก็ว่ากินอ่างให้อยู่
โอ้ยแสบเว้ย ข่อยคั่วพริกใส่ตื่มแล้วก็
เอามันต้องเพชรเพชรน้ำเจอมันจะ
กำลังจะกินข้าว มาผัวว่าเสสวนข่อยเด้อมื้อแลงโอ้ คันกินข้าวแล้วมื้อแลงก็กินบ่ได้อยู่ดี
ลง YouTube อย่างหน่อยสาม สามนาทีสี่นาที
ยูทูบ อ่ะ
เออ มีผู้สาวเด้อ
สด
สาวผัวปล่อย <coughs> ปล่อย อันนี้มีมีผัวแล้ว ลูกก็มี
อืม
แปดคนลูก
โอ้
ผัวนับบ่ได้
โอ้
คือหลายเนี่ย
เอาไพ่อยากสมัครอีกมาอีกเลย
ยังยังหับอะไรอีกเลย
อืม
มาบ่
มันนุ่งอะไรยังวะ
อืม
ครับอีสังวะปลาแดกบ่ น้ำซีอิ๊วบ่
อืมจะอัน
เอาไทยช่วยจะจะรู้ไทย
เสียส่วนจะกัน
กินขอยสิเปลี่ยน ใส่กินใส่ส่วนเปลี่ยนเอาเถอะนะ ใส่ประตูแล้วขยะแกะเอาหมดตรงนี้
ทำจุด